ครับผมเนาะสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดี FC ทุกคน ยินดีต้อนรับ
เบิ่งชีวิตจริงพี่น้องดูชีวิตจริง
เข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ พี่น้องวันนี้ มาอีหยังเจ
คุณมึงกระสอบเขาด้วยมาเอง
มากลางทุ่งนา
ชีวิตจริง
อยู่เฮียนบ่ได้แล้วพี่น้อง
มันฮ้อน
คนตามฮอดเฮียน
โอ้หนีลงท้องลงทาง
หนีลงทงลงทา ใครถือข้าหลายจนได้หนีไปลี่พี่น้อง
โอ
ก็มีวะ
้
อยู่
90เป็นเหตุเหรอ
90เป็นเหตุฟันลางออกลางพี่น้อง
90เป็นเหตุ
เอานั่นเห็นบ่นี่ชีวิต พี่น้องอยู่กลางทุ่งนา วันนี้
วันนี้เราจะมาเป็นมาสิบาน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมาถึงเอาไปอยู่
เพิ่นจะมาวานเขาให้พี่น้อง เนาะแต่ว่ากะหาหัวหนีมาซื่อนี่ละ
เป็นว่าฮ้อนแดด
เพราะว่าอยู่บ้านอยู่บ่ได้
โอ้อยู่บ่ได้แล้ว90แตกเนาะ
คนนำฮอดบ้านมันนึ่งทึ่งเถือดพี่น้อง อยากได้หลายอยากได้ตัวเดียวแข็งๆ
ผู้ใดก็อยากบ่อยากพลาดช็อตเด็ดมื้อนั้นเพิ่นมาส่งผักเนาะ โทรศัพท์อยู่ในถุงเสียอ่อนไปนำพร้อมเลยรับชมไลฟ์สดนะโอ้ให้มีความสุขหลายๆเนาะมหาเฮงเนาะ
เอามื้อนี้ได้ยินข่าวว่ามีที่เด็ดพี่น้อง
ไม่แน่หลังสงกรานต์อาจจะเฮ
เนาะก็พุ่น เห็นบ่พุ่นนั่งอยู่พุ่น
มึงดูพี่น้องคำนวณอยู่พุ่นน่ะ
อยู่กลางทงก็ได้ลี่เข้ามาคำนวณอยู่กลางทงพุ่นพี่น้องเอ้ย
กินไร
เดี๋ยวรอติดตามไปพร้อมกันว่าจังไดก็
จากสองตัวลงมาหันไหนเห็นละ
เอามาสร้างจำได้สบายนี่
อ๋อมันสร้าง
ฮะ
บ่อันหลังเจ้าปล่อยอัน40ออกไปนี่บ่
ไอ้ที่น่ะ
04กับ94แม่นบ่
ปล่อยมันเมื่อเดียวกันเมื่อไปหาเจ้านี่นะไปหน้า
04 94ใครที่ว่าไม่เห็นนะพี่น้องฟันลาง
มันปั้นลาง
หลังจากใครมาเป็นอะไรบ้างนี่
ก็เขา
สร้างจักตัว
อะไรอ่ะ สองตัวแม่ลูก
ช้างสองตัวแม่กับลูก
ข่อยว่าไม่
มากกว่าเจ้า
ค่อยเป็นหายแต่ก็เป็นหาย
เอาสร้างมากอด สร้างตัวใหญ่บ่
สร้างตัวนี้
แกลูกมันลำก่อนข่อยน่ะมันหักข่อยมันบอกข่อยนะมันหักข่อย
เอาสร้างจักตัวก็
แม่ก็ลูกมาแม่ก็ลูกมันมาก่อยข่อยนะห่วง
แม่ตัวหนึ่งลูกตัวหนึ่ง
แสดงว่าสร้างสองตัว
น้องมาก่อยข่อยนะ
ล
โอู้
กสร้างน่ะมากอดเจ้า
ห่วงก่อยข่อยหักข่อยเนี่ย
สร้างน้อย
มันใหญ่แล้วใหญ่เติบแล้วใหญ่ครับดีนะ
ได้กับลูกมันเนาะ
แต่ว่าลูกมันจะเป็นตัวใหญ่อยู่น่ะ
แม่มันบ่ด่าบ่เครียด
นี่เป็นวันละ
โอ้มันมากอดมาหยอกเจ้า
เอาห่วงมันอยู่ก่อยข่อยนะหักข่อยเนี่ยมันเนาะ
โอ้สร้างกอด
แต่ว่าฝันเห็นสร้างดีๆเด้อเนาะมหาเฮงเนาะ
สร้างกอดพี่น้อง
สร้างกอด
เอา เป็นจังไดบัด
สร้างมันเก่าความเก่าแล้วสร้างเก่าละ
สร้างเป็นเก้าสร้างน้อยก็สร้างน้อยก็
เก้า
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวก็ต้องข่อยเป็นหาดิ
หนึ่งอยู่เด้อ ที่
ข่อยเป็นหาได้ข่อย
เอามากอดเอา เอา เก้าสองหาได้บ่ล่ะถึงจังได มันบ่คือ
ไปหาก็ไปหาเก้าล่างไปหาอะไรหาเก้าก็หาเก้านะเป็นแต่ว่า
โอ้เจ้าแปลได้แบบ
แต่เขาหาทำเป็นเก้าแต่ข่อยเป็นหาธรรมดา
โอ้มันมากอดเอา มันมาหยอกแม่กับลูก
เดี๋ยว
กอดเรา
เอาพี่น้องแปลเป็นจังไดก็แปลเอาเด้อ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นก็ มีเก่าเนาะ
เอาเก้าบนเก้าล่างก็ไม่เสีย
เก้าบนเก้าล่าง
ไม่เสียหรอกเสียหรอก
บ่มีขาดทุน
บ่ ดีหมด
โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นจังไดเนาะความฝันนี่ล่ะคือความฝันเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อฟังเอาฟังเอา หลังจากปล่อย04 94ล่าง
ค่ะ 0494 ล่าง
แล้วก็ 2 79บ่
ต้องเข้าวิ่งเข้านะ
279 079บน3ตัว แล้วก็2ตัวก็คือ04 94สิกลับบ่กลับแล้วแต่พี่น้อง
เออใช่
แต่ว่าเพิ่นฟันลางคือจังว่าหันกะ9070ฟันลางก็ออก ตรงๆนี่แหละสาเหตุที่ว่าได้ลี้มาอยู่หน้าพี่น้อง คืออยู่บ้านบ่ได้แล้วอย่าดี วุ่นวายหลายว่าซั่น
มันห่อนสิ
มีแต่คนมาถามไทยเป็นได้สิเอาแขนๆผู้ใดก็อยากได้เอาแขนๆนำหากันมันเรื่องทึ่งเพืด โอ้เพิ่นฝันเด้อจังซี่พี่น้องแต่ว่าบาดนี้เลขสูตรเฮามันเป็นไงมีเพิ่มเติมบ่ให้เงินสิเน้นตัวใดบ่
แล้วเก้าละบนล่างเลยที่วิ่งหมด
หึ
เก้าบนล่างละไม่ผ่าน
เก้าบนล่าง เอาก็ตัวเดิมตัวเก่าบ่
เห็นตัว
หึตัวเก่ากะ
นี่นะหาตัวถึงเก้าน่ะ
หึ
หาตัวถึงขึ้นเก้าหาตัวได้
ห้าตัวบ่
เก็ด เก็ดเก้าหาสี่เก็ดสี่
โอ้
ศูนย์สี่เก้าสี่ก็หาตัวคนละ
โอ้ชุดที่ปล่อยมา79 54
แล้วแต่รักมันนี่นะ9449กับ04นะท่านนี่นะรักมัน
หึ โอ้เก้าก็มีโอ้สร้างก็มีสี่ขาเด้อติ
9449 สี่ขาเป็นเก้าก็
9449เพราะว่าช้างคือกับน้ำเก่าเนาะ
ก็มันสี่มันสี่
ฮะ
สร้างเข้าไว้แล้ว
สร้างเก้า
ช้างเป็นเก้า
มันมีสองตัวเด้อละพ่อเอ้ยบัด
บ่เกี่ยวกันดอกเอาน้ำสร้าง
มีสองหันบ่279นั่นบ่
ท้องแสงกันนะ
ฮะ
โอ้โหเนาะ
ก็สองกับ279นั่นเด้ เออ
แต่มันหัวมาก่อข่อยเนาะข่อยว่าข่อยก็ผมเคยเป็นหา ได้มาก่อนน่ะ
อืม
ติ
มันข่อยฟันบ้านผู้หญิงมาข่อยเลย
เออ
เออ
ข่อยบ่มักเขา
อยู่แห้งหลายตกท้องนั่นน่ะหงายลงท้องหน้า
เออ
ข่อยมักเขาไหม
ฮะ
มักเขาเลยจนตรงน้ำตายไหม แล้วข่อยมาบอกน้องชายไปซื้อหาที่ศูนย์เนี่ยอ๋ออีไหม
ติ ติ
ข่อยไปขออันเด็กเกินต้นไม้น่ะ ได้ที่0 18กับ16
อืม
ให้บอกข่อยว่าหาเขาสวนใน1,000บอกข่อย
อ่า
ที่มานี่แหละ ถือทั้งบนทั้งล่างออกที่0กับมัน16
อืม โอ้ มันปล่อยเลขมาฝันว่าก้าง
มากอดข่อยเอาหมวกกอดข่อยละ
สร้างมาเกี่ยวมากอดนี่ แสดงว่ามาโอบมาลัดนี่สิบ่มันอยู่แล้วบ่เนาะ
อยู่บ่คิดว่า
โอ้
อะไรครับวิ่งนี่เก้าบนเก้าล่างไม่มีพลาดนะ
เอาใครจะวิ่งวิ่งก้าวบนก้าวล่างพี่น้อง บ่มีพลาด เอ้า 95 ก็สิบ่เขียน มันต้องเขียนไหม
เขียนนี่บ่
เอ้า ต้นไหนจะแปลไปได้ซะ
มันก็เป็นหาแล้ว 39
นั่นแล้วก็กันไว้จักหน่อยบ่
59 แล้ว
มีแต่ 94 49 อยู่หั่นก็ 59 ให้เฮ็ดจังได๋
มันเป็นบนนี้อยู่
แต่ว่าติดเก้าไว้เนาะ ติดเก้าไว้เนาะ
เก้า เก้า
ติดเก้าไว้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเห็นฝันเห็นช้างน้อยมากอดเพิ่น หรือว่าพี่น้องสิแปลเป็นตัวใด
ฮักมาฮักเฮา ฮักเฮามันฮักเฮานะ
โอ้ มันฮัก
ฮักเฮาดี เมื่อก่อนเฮาดีใจไหม
โอ้
คือจากกันโดนๆ นี่นะ
ฮะ
ก่อนเฮาคือจากกันโดนๆ มา
คือจังดึงกัน คือจังเคยเลี้ยงกันมานี่ติ เอาพี่น้องเด้อ ฟังเอาเด้อ เพิ่นฝันจังซั่นล่ะ เพิ่นหลังปล่อยเลขมา
มันดีกันแล้วเมื่อเมื่อฟอยเมืองค่ำแล้ว
เออ ให้พิจารณาเบิ่งใครที่รอ
เขาจะเป็นดิ จะเป็น
ฝันกลางเว็น เอ้า ยามคืนเจ้าสิบ่นอน
บ่ว่า
เจ้าสิบ่นอนกลางเว็น
นั่นยังไง
ฝันกลางเว็นเลยตีนี่
ฝันไม่เนี่ยบอกไม่
แปลเป็นตัวเลขก็คือตัวนี้เพิ่มเติมแม่นบ่นี่
59 หั่นละ
ถ้าจะเพิ่มก็คือ 59
เพิ่มเติมขึ้นมาพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่าฝันช้างน้อยมากอด
นะ เขาเป็นบุญก่อนแล้ว
ช้างน้อยมันตัวเทียมมันบ่มีหนึ่งบ่เนาะ บาดนี้เนาะ
หนึ่งจะมักกัน หนึ่งจะมักกัน
ช้างน้อยเนี่ย 159 รถไปยังล่ะเหรอ เนาะ นี่เขาเจ้าฝันดูดิว่าช้างน้อย ช้างน้อยมา
อันนั้นมัน 591 ให้มันเป็นกัน มันก็ 59 บ่ อันมัน 159 บ่ เอา 591 มันมักหนึ่งวะ
คันมักหนึ่ง
91 โลด
591 มันสิบ่งามบ่ ถึงจังใด เดี๋ยวเป็นเลขฝันนะพี่น้องวิเคราะห์เอา แต่ว่าเลขสูตรยังคงเดิม บ่มีเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนไปแล้วซื้อตามตัวลง
เลขสูตรเพิ่นนี่ เปลี่ยนให้เพิ่นบ่ได้ กลับให้เพิ่นก็บ่ได้ ต้องเอาตรงเป๊ะ
อันสามตัวที่แรกปล่อยมาหยังก่อน
079 279
079 บ่ได้เขียนจักอันเด้อนะ
ก็มีเก้า
ธรรมดา ธรรมดามันนี่ ธรรมดามันก็เก็บแต่เป็นหลักหน่วยเด้ ตัวเป็นหลักสิบเป็นหน่วย มันเป็นหลักสิบเด้ ธรรมดาเป็นหลักหน่วย ธรรมดาเป็นหลักหน่วย ตัวนี้เป็นหลักสิบ
สามตัว 079 279
079 2
ก็ตัวนี้มันเป็นตัวที่เก่าเนี่ย ตัวนี้ เห็นไหม
แต่ว่าติดเก้าไว้พี่น้อง
เนี่ย
ฮะ
ติดถึงเก่าเลยตัวนี้
709
ตัวนี้มันก็ มันมาตรงกันนะ ตรงไทยมาตรงกัน 4 8 07 มาตรงกัน แล้วก็มัน 03 ตรงกัน มาเข้ากันเนาะ มาตรงกัน อันนี้มัน 780 กับนี่ 709 มันคนละตัว มันเป็นคนละหลัก นี่ 0 กับ 7 ตรงกันนี่สิ แต่ 70 บ่มาเหมือนกัน บอกคือบอก 079 ก็มา อันสามตัว
ตัวบ่เอา
มันก็มาทีนึงเนี่ย สามตัวเนี่ย เข้ากันอะไร
เคยมาแล้ว
มาทีนึงเนี่ย งวดนี้
บอกง่ายๆ สามตัวบนนี่จะปล่อยมา 079 แล้วก็ 279 แต่ว่ามื้อนี้อันบาดนี้หลังปล่อยชุดนี้ออกมาแล้วเลยฝัน
ฝันทางก็ค่อยๆ เนี่ย
บาดนี้ก็เลยจะสิ แต่ว่าแต่เจ้าแปลนี่เจ้าสิแปลเป็น
สามเก้าก็
591เหรอ
อะไรกันแต่ว่ามันนึกไม่ใช่สินี่
เอาสร้างหน่อยเนาะ
นึกแม่นี่
สร้างหน่อยมากอดเนาะ
แม่นี่หาเรื่องอะไรกัน
เอาก็เพิ่มเติมไปอีกซะ
ตัวนี้ก่อน
591แต่ว่าเพิ่นมักส่วนตัวเพิ่นก็ว่า59นั่นแหละแต่ว่าแอดมินเนี่ย
เห็นไหม
สร้างหน่อยเนาะ
นี่กับสี่ก็
ฮะ
นี่มันมาหานี่เขาแปดมาเขาแปดมามาแปดบนเขาล่างมาหนึ่งกับสี่ก็สี่ล่างเรื่องบ่บนมา มันเข้าแปดก็แปดแปดบนเข้าล่างนี่สี่เห็นปะสี่ล่างกับหนึ่งเป็นบนได้กันนี่คนเดียว
เอาเพิ่มเติมนั่นแหละเพิ่มเติมก็คือ
หาเขาหนึ่งหรอไป
591 เลขฝันเลขฝัน
ทางหน่อย
เลขฝัน
อันนั้นเป็นเลขฝันฝันเพิ่นสำหรับเลขสูตรล่าง
<laughs>
ตัวเลขก็ล่าง
นี่เด้
ชัน
94 4904
944904
ไอ้ที่ว่าได้เห็นคลิปนี้จะล่วงไปเบิดเลยนะคะ
ตัวกันไม่74เท่านั้นมันมา
ตัวกันล่างก็คือ74เด้อ
เท่านั้น
มี94 49
แล้วก็04
04 40
กันนี่
แล้วก็ 74แล้ว
ตัวกัน74วงเพิ่นวงกลมก็คือ04ยังเน้นเน้นคือเก่า
อันนี้มากเลยมากเอาก็สี่ที่เก่าเท่านั้นแหละ04เลย
ก็คือว่าหันละพี่น้องปล่อยตัวใดก็มาก็ยัง90ก็ยังวงกลมคือเก่า
หมายถึงว่าชุดสามตัวนี่บ่เมืองพี่น้องบรรยากาศใครจะตามมันกับวง04คือเก่าบ่
04ก่อนเนาะ
ฮะ
04ก่อน
04
ถ้าไม่ผ่านแต่ทีนี้มันออกนอกหมดเลย
ถ้ามันหลุดจาก04
94 49
มันก็จะมา4994 4994อย่าลืมกลับ
มันกลับไปแล้วต้องกลับมันออกกลับไปมาเนาะ
ต้องกลับไปพร้อมได้ไหมพี่น้องอย่าสาร
ฟันเห็นสร้างนี่ก็น่าติดตามอยู่
เก้าเก้าเก้าบนเก้าล่างเลยไหม
โอ้ตัวนี้มันมีเก้าอยู่
ที่เก้าบนเก้าล่างเนาะ
79กับ19มันก็คล้ายๆกัน7กับ1น่ะ
อันจับคู่เจ้าจับตัวได้คือบนมี54อยู่ดิ
หาที่ที่นู่นก่อน
ตัวใดนะ
หาที่
มี54กับ79บ่
หาที่เก้าเท่านั้นแหละ
นี่
เอาไป เขามาติดตาม ขอให้เฮงๆปังๆเลขฝันเพิ่มเติมพี่น้องฝันว่าได้สร้างน้อยมากอดกษัตริย์เด้อ
มีบน
เนาะ
มีชุดล่าง
แต่ว่าบ่เห็นอีกเด้อบาดนี้พี่น้องเพราะว่าเขียนไว้นำกันเด้อบางคนเพิ่นว่าคนบ่เห็น
เพราะว่า4994นั่นหลังเพิ่นปล่อยออกมาแล้วพอดีแยกกันแล้ว
ลืมข้าวลืมข้าวสิหรอก
มันลืม
ลืมข้าวมันอยู่ในสูตรเดียวกัน
มันอยู่ในสูตรเดียวกันเมืองดีๆได้อพี่น้องเดี๋ยวสิบ่เห็น เอาเดี๋ยวเมือง079 279แล้วก็เพิ่นฝันเห็นสร้างเนาะสร้างแม่กับลูก เอาลูกนี่เอาง่วงมากอดเพิ่นเพิ่นว่า มหาเฮงก็เลยมาแปล อันนี้แปลได้นี่ แล้วแต่ไผสิแปล มีช้างสองตัว แต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาสองมา บนนี่เว้าง่ายๆ บนเพิ่นมักเก้า
ล่างผม
ติ ล่าง
เก้าบนเก้าล่างเน้นเลย
อ๋อ เพิ่นมักบนคือจังศูนย์หั่นติ
รูด รูด รูดเลย เก้าบนเก้าล่าง
ไม่มีพลาดได้
ไม่มีพลาด เก้า พี่น้อง มึงเอาแคปเอา แต่ว่าตัวเด่น 04 ยังเหมือนเดิมนะคะ ถ้าหลุดจาก 04 อันนี้เป็นสูตรเราได้นี่ เราว่า คือ 949 มาทันที
ครับผม
จะมาไหมนะ
เน้นๆ ก็คือล่าง
เออ
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แคปหน้าจอครับผมเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่มเติมของเซียนขาดปัดเพิ่น
ขาดปัด ผู้ใดรออยู่ ผู้ใดอยากติดตาม
พี่น้อง
ไปยังไงแน่ เพิ่นฝันไป เพิ่นฮอดไสแล้วพี่น้อง
ขอให้
เพื่อมีโชคมีหมานำกัน
ครับผม
นะคะ